สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube เพื่อนไอทีแล้วก็ทักทายไปยังบริการ 1414 plus สายด่วนข่าวสารความรู้ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแบบบอดๆนะครับคำว่ารีวิวแบบบอดๆแสดงว่าภาพวิดีโออาจจะไม่ตรงกับคลิปที่ผมกำลังบรรยายอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่ปกติมาดูนะครับ อาจจะงงกันเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดมาฟังคลิปคนตาบอด ก็ให้ลืมไปเลยนะครับ ต้องใช้หูฟังอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเครื่องสื่อสาร POC นะครับ T1 และ T2 นะครับที่อยู่ข้างๆผมนะครับทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับ ทีแรกก็ว่าจะรีวิวแยกกัน แต่ว่าอ่ะเอารวมๆกันไปเลยดีกว่านะครับ โดยเจ้า T1 และ T2 นี้เป็นอุปกรณ์สื่อสารที่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน Zello หรือ TeamSpeak หรือแม้กระทั่ง POC อื่นๆนะครับ แต่ตอนนี้อุปกรณ์ที่ 2 ตัวที่ผมกำลังจะรีวิวนี้ เขาติดตั้งแอปพลิเคชัน POC ที่ชื่อว่า POC Star นะครับ T1 T2 แตกต่างกันอย่างไร เรามาดู T1 ซึ่งเป็นพี่ชายของเขาก่อนนะครับ T1 นี้ผมจะไม่ได้แกะกล่องนะครับ เพราะว่าทางร้านเขาไม่ได้ให้กล่องผมมา เขาไว้วางใจนะครับ ให้ผมมาทำการทดสอบเพื่อคนที่มองไม่เห็นก็ต้องขอบคุณนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับร้าน Talking Network นะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์สื่อสาร แล้วก็พร้อมให้ซื้อก็ดีเช่าก็ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ เรามาดูเจ้าพี่ชายของเขาก่อน เจ้าพี่ชายของเขานะครับ ก็จะคือT1นะครับ ที่มีหน้าจอเล็กๆ แล้วก็มีเสาซึ่งเราสามารถถอดออกได้ ตอนที่อยู่ในกล่องเขาก็ไม่ได้ประกอบมาให้นะครับ เราต้องประกอบเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้แกะกล่อง T2 ให้ดู แต่ตอนนี้เรามาดู T1 ก่อน T1 ลักษณะของเขาก็จะเหมือนวอนะครับ เหมือนวอดำวอแดงสมัยก่อน เนื่องจากผมไม่ได้เตรียมมาไม่ได้ทำการบ้านมานะครับ ก็จะพูดในสิ่งที่ผมนึกได้ณขณะที่รีวิวก็แล้วกันนะครับ สิ่งแรกนะครับมาดูข้างหลังก็คือเป็นที่หนีบนะครับ ที่เราสามารถประกอบเอง ตอนที่อยู่ในกล่องเขาก็ไม่ประกอบให้นะ แล้วก็มีแบตแบตนี่สามารถถอดออกได้ เอาไปชาร์จ จะชาร์จพร้อมกับเครื่อง หรือจะถอดแบตเอาไปชาร์จ โดยเฉพาะก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีแบต2ตัว เราก็สามารถถอดแบตที่อยู่ในเครื่องเนี่ยไปชาร์จ ถ้าเกิดแบตเรามีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่น้อย แล้วก็เอาแบตที่เราชาร์จเต็มมาใส่ใหม่ มีรูชาร์จเข้าผ่านแบตโดยตรงเลย ก็จะทำให้เครื่องไม่ร้อนจนเกินไปเวลาชาร์จ เรามาดูข้างๆ ข้างขวานะครับ ก็มีซิลิโคนที่เขาแปะเอาไว้เมื่อเราดึงออกมา ก็จะมีที่เสียบหูฟัง 3.5 แต่หูฟังนี้เป็นระบบโมโนนะครับ ต้องใช้หูฟังโมโนสำหรับคุยวอมาเสียบเท่านั้นนะครับ ถ้าเอาหูฟังสเตอริโอมาเสียบจะได้ยินเพียงข้างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้หูฟังโมโนเท่านั้นนะครับ นี่เขาทำมาสำหรับวอ แล้วก็รูชาร์จนะครับ รูชาร์จในที่นี้ก็คือรูสำหรับเสียบตั้งค่าในคอมพิวเตอร์เนาะแต่ชาร์จไฟก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะชาร์จไฟก็ให้ชาร์จผ่านแบตอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ดีกว่านะครับอ่ะเราปิดไว้อย่างเดิม ซิลิโคนตัวนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่ผ่านมาขออนุญาตพาดพิงนะครับ M1 M2 M3 นะครับ ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ เพราะว่า M1 M2 M3 เขาจะแข็งๆ อันนี้อ่อนๆ ดูเหมือนว่ามั่นคงดีกว่า อันนี้คือข้างขวานะครับ ข้างซ้ายล่ะ ข้างซ้ายมีอะไรบ้าง แน่นอนนะครับ มีปุ่ม PTT ปุ่มกดเพื่อพูดนั่นแหละ จะเป็นปุ่มใหญ่ ๆ แล้วก็เคลือบด้วยซิลิโคน ซึ่งผมก็ชอบมากกว่านะครับ แต่ว่าอันไหนที่จะทนทานมากกว่ากันระหว่าง M1 M2 กับตัวนี้ ผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบตัวนี้มากกว่า มันนุ่มดีนะครับ อันนั้นจะแข็งๆไปหน่อย แต่แข็งอาจจะทนทานกว่าตัวนี้ก็ได้ หรือตัวนี้อาจจะทนทานกว่าก็ค่อยมาดูในอนาคตนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มบวกลบ ปุ่มบวกลบในที่นี้ก็คือปุ่มเลื่อนช่องไปช่องต่างๆ เพราะว่าอันนี้เขาได้ติดตั้ง POC Star แล้วสามารถเลื่อนช่องได้นะครับสำหรับคนที่มองไม่เห็นก็สามารถที่จะรู้ว่าไปห้องนี้ห้องนี้นะครับ สามารถบวกลบก็คือบวกก็คือเลื่อนช่องไปข้างหน้า ลบก็คือเลื่อนช่องกลับมา ข้างหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้าก็นอกจากหน้าจอก็จะมีลำโพงอยู่ข้างหน้านะครับ รุ่นนี้นะครับลำโพงอยู่ข้างบนหน้าจอขึ้นไป แล้วก็ใต้หน้าจอก็จะมีปุ่มต่างๆ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เราจะมารู้ว่าปุ่มต่างๆ ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ โดยผมจะไล่เรียงจากด้านขวาบนสุดนะครับ ก็คือปุ่ม back ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มที่ 2 คือปุ่มเมนู ปุ่มที่ 3 คือปุ่มเลื่อนลูกศรขวา ปุ่มที่ 4 คือลูกศรซ้าย ปุ่มที่ 5 คือปุ่มล็อกหน้าจอ ปุ่มที่ 6 ปุ่มที่ 7 ก็คือปุ่มเลื่อนบนเลื่อนล่าง ลูกศรบนลูกศรล่างนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีปุ่มใหญ่ ๆ ที่สุดนะครับ อีกปุ่มหนึ่งอยู่ตรงกลางก็คือปุ่มตกลงหรือปุ่มโอเค ปุ่มใช้สำหรับการยืนยันอะไรต่างๆนะครับ เวลาเราไปตั้งค่าโน่นนั่นนี่นะครับ เราเรียนรู้ทั้งข้างหลังข้างหน้า ข้างๆ ซ้ายข้างขวาเรียบร้อย ข้างบนมีอะไร ข้างบนก็จะมีเสานะครับ ซึ่งผมบอกไปแล้วสามารถถอดออกได้แล้วก็ประกอบได้ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเขาจะบอกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวนะลองดู
ระดับเสียง 5 ระดับเสียง 6 ระดับเสียง 5 ระดับเสียง 4
ไม่ว่าจะเป็น T1 T2 นะครับก็จะมีระดับเสียงสูงสุดที่ 7 ระดับนะครับระดับเสียง 3 เสียง 4 นี่ผมก็ว่าดังแล้วนะถ้าเรากดปุ่มเพิ่มเสียงนี่เขาสามารถกดได้ด้วยนะครับถ้าเรากดค้างไว้จะเป็นปิดเครื่อง ถ้าเรากดค้างอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับทีนี้เราลองมาเลื่อนกันดู ลองเลื่อนช่องดูนะครับใต้ปุ่ม PTT นะครับ2ปุ่มเล็กๆแต่ตาบ่าเราก็สามารถรู้ได้ไม่ยากนะครับ
เข้าสู่กลุ่มห้องพี่แซม เข้าสู่กลุ่มสหกรณ์เครดิตยูเนียน
ที่นี่มีเหมือนกันไอที กิจโกนกิจการ
อันนี้ก็คือกลุ่มมิตรมวลชนนะครับ เสียงเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะลองทักทายไปดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับนี่เป็นการรีวิวเครื่องนะครับของ T1 นะครับซึ่งเป็น POC Star นะครับไม่ทราบว่าชัดหรือไม่นะครับ
ชัดมากชัดเป๊ะ 1,000%เหมือน CSI สวัสดีครับทุกท่านครับกับการรีวิวกับ ท่าน จันทาวรนะครับ น่าจะเพื่อนไอที ครับ1414พัท นี่เป็นการรีวิวPOC Star นะครับ โดย แมวเมาไม้รุดร่มเกล้านะครับและพี่หนุ่มรัตนา และท่านเหม็นเขียว กับห้อง channel มิตรมวลชน
เข้าสู่กลุ่มสหกรณ์เครดิตยูเนียน
ก็ตามนั้นนะครับ เสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ต่อเข้าระบบโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเสียงอาจจะไม่เต็มที่นะครับที่เข้าไมค์ของผมนี่ก็ไมค์ก็คุณภาพก็ระดับปานกลางนะครับไม่ได้สูง อะไรมากมายนะครับแบตเตอรี่นะครับให้มา 4,000 มิลลิแอมแบตเตอรี่เท่าที่ผมลองใช้นะครับก็อยู่ได้ระหว่างวันแน่นอน ถ้าเกิดเรา standby เท่าที่ผมเคยทดลองนะครับ standby บ้าง คุยบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเกิดมีกิจกรรมที่ต้องทำในห้องโน้นห้องนี้แล้วต้องอยู่ในระหว่างวัน ก็เชื่อว่าต้องรอดแน่นอน ก็เบื้องต้นก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่น T1 นะครับทีนี้เรามาดู T2 กันต่อเลยนะครับ T2 นี่ผมต้องแกะเพราะว่าผมยืมเพื่อนมาให้มาแกะจะลองแกะดูผมยืมของท่านแม่ไม้มาเมื่อกี้นี่แหละครับอ่ะเราจะมาแกะกันดูนะครับเมื่อแกะออกมา ก็ จะเป็นกล่องแบบ ธรรมดานะครับไม่ได้ ประเสริฐเลิศเลออะไรนะครับแล้วก็สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือ เจ้า T2 นะครับใส่ถุงไว้อย่างดีแล้วก็ข้างๆกันก็จะมี สายชาร์จซึ่งเป็น Type C นะครับลืมบอกนะครับว่าเป็น Type C หมดแล้วนะทั้ง T1 T2 แล้วก็มีเสา T1 เนี่ยเขาใส่ถุงไว้อย่างดีเดี๋ยวผมถอดออกจากถุงก่อน ถอดออกมานะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วประกอบนะครับประกอบเรียบร้อยนะครับมีอะไรบ้างล่ะอยู่ในกล่องนอกจากมีถุงมีอะไรเรียบร้อยมีที่ชาร์จมีเสาแล้วแบตเตอรี่นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่ ก็ใส่ถุงไว้อย่างดีเดี๋ยวผมขอ อนุญาต เอาออกมาจากถุงก่อน แบตเตอรี่นะครับ จากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไป แบตเตอรี่ ใส่เข้าไปดันเข้าไปนะครับ มันจะดังแก๊ก นี่ครับอยากจะเอาแบตออกก็สามารถกดอยู่ข้างหลังนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับมีที่หนีบนะครับซึ่งเราจะต้องประกอบเองอันนี้ผมขออนุญาตไม่ประกอบก็แล้วกันนะครับแค่รีวิวเฉยๆนะครับไม่ประกอบก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแตกต่างกับ T1 อย่างไร T2 นี้จะเป็นรุ่นน้องนะครับซึ่งเหมือนกันแทบจะทุกอย่างสิ่งที่แตกต่างกันก็คือไม่มีหน้าจอนะรูปร่างลักษณะนะครับผม จะไม่สาธยายเหมือนกับ T1 เพราะว่าเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยปุ่ม ข้างหน้าจะไม่มีเลยนะครับ ที่แตกต่างกันปุ่มข้างหน้าจะไม่มี มีแต่ลำโพงแล้วก็เป็น เรียบๆเพราะไม่มีหน้าจอนะครับเราจะมาเปิดเครื่องเหมือนกันนะครับกดปุ่ม volume ข้างบนค้างเอาไว้นะครับกด นี่ครับ ค้างไว้ประมาณหนึ่งจากนั้นก็วางได้นะครับ โอ้ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเขาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ รอสักครู่ นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่การใช้งาน
นี่ครับ
กำลังเข้าสู่ระบบ เข้าสู่กลุ่มมิตรมวลชน
เรียบร้อยแล้วนะครับก็เขาก็จะเข้าสู่ POC Star ให้โดยอัตโนมัติทีนี้ เวลาเราจะเลื่อนช่องนะครับ จะไม่เหมือนกับ T1 นะครับเพราะว่า T1 เนี่ย ตัวเลื่อนช่องเนี่ย จะเป็นปุ่มใต้กับปุ่ม PTT ใต้ปุ่ม PTT มีปุ่มเหมือนกันนะครับมีปุ่ม2ปุ่มเหมือนกันแต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับหน้าที่ของเขา ปุ่มใต้ปุ่ม PTT ปุ่มแรกนะครับก็คือ ได้ยินไหมเดี๋ยวผมเร่งก่อน
ระดับเสียง ระดับเสียง4ระดับเสียง4
น่าจะเป็น
Back Back
ปุ่ม back นะครับ เห็นไหมล่ะ T1จะไม่บอกใช่ไหมครับ ปุ่ม back เขาจะไม่บอกอันนี้เขาบอกนะครับ แล้วปุ่มที่2คืออะไร ใต้ปุ่ม PTT นี้ฟัง
ล็อก
ล็อก แล้วกดอีกที
Unlock
unlock ก็คือปลดล็อกนะครับ ถ้าเราล็อกหน้าจอไว้ ไม่ใช่ล็อกหน้าจอดิเพราะว่านี่ไม่มีหน้าจอถ้าเกิดเราล็อกเอาไว้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมล็อกก่อน
ล็อก
แล้วหมุนสิ
ฟังก์ชันล็อก Please unlock
เขาจะไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าล็อกอยู่แล้วนะครับ อย่างเดียวที่ทำได้คือ กดคุยแค่นั้นนะครับจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ
ฟังก์ชันล็อก Please unlock
น่า เขาเรียกว่าฟังก์ชันล็อกอยู่กรุณาปลดล็อกก็คือ please unlock นะครับ ทีนี้เราปลดล็อกเราก็กดอีกครั้งหนึ่ง
Unlock
นะ เมื่อ unlock แล้วเมื่อกี้ ปุ่มข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นปุ่ม
ระดับเสียง4
เพิ่มระดับเสียงทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนช่องนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนช่องให้เรากด ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย ทีหนึ่งไม่ต้องค้างนะครับกดทีหนึ่ง ทีนี้เราลองหมุนไป
เข้าสู่กลุ่มช่องทดสอบ เข้าสู่กลุ่มห้องพี่แซม
นะครับแล้วก็ถ้าเราหมุนกลับมา
เข้าสู่กลุ่มช่องทดสอบ
นี่ครับ ก็จะเป็นปุ่ม เลื่อนช่องทันทีนะครับปุ่มหมุนเพื่อเลื่อนช่องนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรเป็นเวลา1นาทีนะครับเขาจะกลับมาเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ เราย้อนกลับมาปุ่ม back นะครับ
Back Back
ปุ่ม back เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง1ก็ back ก็คือย้อนกลับนะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ประมาณสัก2วิ แล้วปล่อย
The current battery level is 92%
นี่ครับเขาก็จะบอกว่าแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์ ดีต่อใจสำหรับคนตาบาเรานะครับ ซึ่ง อย่าว่าแต่คนตาบาเลยนะครับคนตาดีก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ถ้าเกิดไม่มีหน้าจอผมกล้ารับประกันได้เลย แต่อันนี้เราจะรู้ถ้าเรากดค้างเอาไว้ประมาณสัก2วิ1 2แล้วปล่อยมือ
The current battery level is 92%.
นี่ครับ แสดงว่าเราสามารถรู้ได้นะครับ ส่วนเสียงเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ ผมปล่อยเอาไว้แล้วนะครับ น่าจะถึง1นาทีแล้วแหละถ้าผมมาหมุนอีก
ระดับเสียงระดับเสียง4
ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มระดับเสียงนะครับถ้าผมอยากจะเลื่อนช่องอีกนะครับผมก็แค่กด ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงลงไปครั้งหนึ่ง แล้ว ก็หมุนไปเลยครับ
เข้าสู่กลุ่ม
ใช้ห้องมันหนาแน่น แบบไปหลบไปคุยกันตรงนั้นก็ได้ เราทดสอบไว้อันนี้กัน มันปกติ อีกหน่อยก็น่าจะได้ลบทิ้งหรือว่าเอาปรับเปลี่ยนเป็นที่อื่น
ครับอันนี้คือ T2
เอ๊ะตอนที่ทดสอบ ก่อนหน้านี้เป็นT1ใช่ไหม แต่อันนี้ชัดเจนครับชัดเจน
ที่สองไม่จะสว่างกว่านิดหนึ่งตรงนี้ครับชัดเจนดีครับ
เข้าสู่กลุ่มช่องทดสอบ เข้าสู่กลุ่มมิตรมวลชน เข้าสู่กลุ่มช่องทดสอบ
ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะปล่อยให้มันกลับเองผมอยากจะเพิ่มเสียงอย่างเร็วผมก็แค่กดอีกทีนึง ก็จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้ว
ระดับเสียง4
ประมาณนี้นะครับคลิปนี้อาจจะยาว นะครับอาจจะยาวพอสมควร ซึ่งเรามาพูด ข้อแตกต่างระหว่างT1 T2กันดีกว่านะครับเรามาพูดถึง T1 ซึ่งเป็นพี่ใหญ่เขาก่อนนะครับ ข้อดีของเขานะครับก็จะมีหน้าจอสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างสำหรับคนตาบอดอาจจะใช้ได้น้อยนะครับผลประโยชน์หรืออาจจะไม่มีประโยชน์เลย แต่ว่าถ้าเกิด1เราอยากจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ซึ่งบ้านเรามี Wi-Fi อยู่แล้วเราไม่อาจจะเชื่อมต่อด้วยตัวเองได้ก็จริงนะครับแต่เราสามารถให้ น้อง ลูก หลานหรือคนตาดีอ่ะพูดง่ายๆเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้หน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถไปตั้งค่าอะไรต่อมีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับเพราะว่ามีหน้าจอคนตาดีก็สามารถเข้าไป ช่วยเหลือเราได้นะข้อที่ต้องพิจารณาก็คือ เขาจะมีปุ่ม อย่างที่ผมบอกเอาไปนะครับว่ามีปุ่มโน่นปุ่มนี่ถ้าเกิดเราไม่สันทัดในการใช้สมาร์ทโฟนอยู่ในระดับหนึ่งเราอาจจะไปโดนปุ่มโน่นปุ่มนี่แล้วก็เผลอไปกดปุ่มโอเคนะครับเมื่อไปกดปุ่มโอเคก็เท่ากับเรายืนยันเขาไม่รู้หรอกนะครับว่าเราตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเพราะเรายืนยันไปเขาก็ถือว่าเราต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับมันก็จะ มีผลทันทีถ้ามีผลในด้านลบขึ้นมานะครับก็อาจจะยุ่งยากอาจจะ แก้ไขกันพอสมควรนะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าปุ่มอะไรเป็นอะไรนะเรารู้ดีเราก็ไม่ไปแตะต้องมันก็แค่นั้นนะครับ อันนี้คือที่1อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับแต่เราสามารถไปถามคนตาดีได้ว่า ตอนนี้สถานะแบตเตอรี่ของเราเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือข้อเสีย อีกอย่างหนึ่งนะครับก็พิจารณาเอานอกนั้นก็ โอเคเลยนะครับ บางทีถ้าเกิด เราซื้อไปนะครับ ถ้าเกิดไม่มีหน้าจอนะครับเราอยากไปตั้งค่าโน่นตั้งค่านี่ก็ ลำบากนะครับ คนตาดีไม่อาจจะช่วยเหลือเราได้จะต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดรุ่นไม่มีหน้าจอนะครับอันนี้คือ ข้อแตกต่างกันนะครับ ผมน่าจะ คิดออกได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับส่วนเรามาดู T2 กันบ้างนะครับ T2 นี่ก็คือ ข้อเสียคือมันไม่มีหน้าจอนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้ จะต้องผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าบ้านใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ถือว่าจบ คนตาดี ต่อให้อยู่แต่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีนะครับไม่มีหน้าจอปุ่มก็หายไปเยอะเลยนะครับมีไม่กี่ปุ่มเองก็คือปุ่ม PTT ปุ่ม Back ปุ่มล็อก แล้วก็ปุ่ม ข้างบนก็คือจะมี volume เพิ่มเสียงลดเสียงถ้ากดไปก็จะเป็นปุ่มเลื่อนช่องก็แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปโดนปุ่มสำคัญสำคัญที่ทำให้ค่ามันเปลี่ยนไป ค่าเครื่องมันเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นนะครับ แถม เรายังจะสามารถรู้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ด้วยนะครับ
The current battery level is 91%.
นี่ครับจาก 92 เหลือ 91 แล้วเราก็จะรู้ว่า แบตเราน้อยละเอาไปชาร์จอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเรากดปุ่ม
Back.
เราก็จะรู้ว่าโอ้อันนี้เราโดนปุ่ม back อันนี้
Lock.
โอ้เราโดนปุ่มล็อกอะไรประมาณนี้ก็กดคืน
Unlock.
อะไรประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็คล้ายๆกันหมดนะ แบตเตอรี่นะครับก็ใช้ด้วยกันได้นะระหว่าง T1 T2 ไม่จำเป็นว่าจะต้อง เป็นแบตเตอรี่เฉพาะทางนะครับทั้ง T1 T2 เนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ เสียงดังนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับ ก็ ลองดูนะครับคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับลองพิจารณาดูว่า เพื่อนพ้องน้องพี่หรือพี่น้องเรานะครับ ชอบตัวไหนนะครับ ถ้ามีอะไรที่ผมตกหล่นหาย หรือขาดตกบกพร่องไปนะครับ ลืมบอกรายละเอียดตรงส่วนใดไป ก็ถ้าเจอผมก็สามารถถามผมได้ หรือสามารถคอมเมนต์ถามในช่อง YouTube ได้นะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะต้องไปแล้วนะครับ เรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ กันทุกท่านนะครับ อายุยืนยาวไร้โรคภัยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ